ดูแลฟอก รูปนาม ธาตุขันธ์ แล้วก็ได้ใช้พลังงาน ที่เราไขว่คว้าไปหาพลังงานนะ จากที่อื่นๆมากมายที่เอามาซ่อมแซมดูแล รูปนามนี้ ดูแลตาหูจมูกลิ้นกายใจ ดูแลรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ คือ พูดง่ายเราเอามาดูแลความรู้สึกความจำ การปรุงแต่งการรับรู้ต่างๆแล้วก็มาดูแล ธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟในตัวเรานี้ด้วย นี่ก็เป็นกุศล สูงมากๆการที่เราจะไปดูแลคนอื่นรักคนอื่น
เจ้าค่ะ
เราก็ต้อง ดูแลตัวเองก่อนเนาะดูแลตัวเองรักตัวเอง
เจ้าเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อันนี้สำคัญนะ
เจ้าค่ะสำคัญเจ้าค่ะ
ถ้าเกิดเขาถามเรา
อืม
ว่า ตอนนี้ เรา รักใครที่สุด
ค่ะ
ให้พูดชื่อมาสามคน
ค่ะ
หลายๆคนก็จะบอกว่ามีทั้งพ่อทั้ง แม่ทั้งผัวทั้งลูกทั้งโอ้โหมันเยอะมันเกินสามคนไง
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
มันเยอะมันไม่พออ่ะเออ มาสเตอร์เพิ่มได้ไหมเป็นห้าได้ไหมเป็นหกได้ไหม แต่ทั้งห้าทั้งหกทั้งสามคือไม่มีตัวเองอยู่เลย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ข้อแรกอ่ะเราต้องรักตัวเราเองก่อน
ค่ะ
ดูแลธาตุขันธ์ตัวเองก่อนนะ
ค่ะ
ดูรูปนามตัวเองแต่เรา ที่เราต้องมีปัญญารับรู้ก็คือว่าการที่เราจะรับรู้อะไรก็แล้วแต่นะ
เจ้าค่ะ
ตัวจิตเราจะรับรู้ได้เรามันจะรับรู้ได้ทีละอย่างเท่านั้น
ค่ะ
นะ แล้วการรับรู้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อที่เราตั้งใจไปรับรู้มันเท่านั้น
เจ้าค่ะ
สังเกตนะตาเราเนี่ยมองเห็นเยอะแยะมากมายที่เรามองไปตอนเนี้ย
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าเราจะอยากจะรู้อะไรสักอย่างเราจะมองสิ่งนั้นน่ะนะ
ค่ะ
ไอ้อันอื่นไม่ใช่ไม่เห็นนะมันเห็นแต่มัน
ค่ะ
จิตจิตมันจะไปโฟกัสที่ตรงนั้น
เจ้าค่ะ
นี่แหละเป็นสิ่งที่ เราควรจะรู้ว่า ว่าจิตมันทำงานทีละอย่างทีละอย่างใช่ไหม
เจ้าค่ะ
และการรับรู้มันจะรับรู้ต่อเมื่อเมื่อเราอยากจะไปรับรู้ฉะนั้นถามว่า โรคภัยไข้เจ็บหรือ อ่า เสื่อมลาภได้ลาภเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์สรรเสริญนินทาต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้น
เจ้าค่ะ
การที่เราไปรับรู้เพราะว่าเราไปโฟกัสไปรับรู้มันถูกไหมถ้า
เจ้าค่ะ
เราไม่สนใจมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยคนนินทาก็มันก็เรื่องของคนนินทาอย่างเงี้ยสมมตินะ
ใช่ค่ะ
มันก็ไม่เกี่ยวกับเราเลยนะ
ใช่ค่ะ
สมมติว่า
ถูกเจ้าค่ะ
ฉันเศร้าใจมาก เพราะถูก
คนนินทา
อ่า คนนายกนายขออ่านายกนายขอนายคอสามคนเลยนินทาใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ฉันทุกข์ใจ เพราะนายกนายคอนายขอมันมันนินทาฉันนายกกขค
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มันมีคำว่า แต่หรือเพราะเนี่ยที่ที่ที่มาสเตอร์เคยเคยบอกสอนนะนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า ฉันทุกข์ และในกรในคอในขอนินทาฉันมันก็มันก็ไม่เกี่ยวกันถูกไหม
เจ้าค่ะ
ไอ้ในกรในขอมันนินทามันก็คือ เขาเขานินทาเนี่ย แต่เขา มันไม่เกี่ยวกับเราไง
ใช่เจ้าค่ะ
แต่นี่เราไปทุกข์อืมเพราะว่า นี่แหละเราไปไปโฟกัสเราไปรับรู้ ไปรับรู้ตอนที่ไม่สมควรที่จะไปรับรู้ เนี่ยมันระบบ
เจ้าค่ะ
เอ็ม เอส อาร์ เนี่ยถ้าเราเข้าใจนะแล้วเดี๋ยวมันจะ มันจะพลิก มันจะพลิกอะไรหลายๆอย่างได้ง่ายๆอ่า
เจ้าค่ะ
ถ้าเราไปโฟกัสในเรื่องของ ความมั่งคั่งอย่างเงี้ยเออเราควรจะโฟกัสแบบไหนเราจะพลิกจิตยังไง
ค่ะ เจ้าค่ะ
การพลิกจิตการที่เราจะ ก็เรียกอ่า มันจะ refiguration มันมันมันจะการ การกลับกลับเฟรดกลับ อย่างเงี้ยมันจะทำได้ยังไงนะตรงนี้มันอยู่ในระบบ
เจ้าค่ะ
กระบวนการของ เอ็ม เอส อาร์ ทั้งนั้นที่เราจะได้ศึกษากัน
เจ้าค่ะ
เราก็อาศัยตรงนี้แหละอาศัยสิ่งที่อาศัยความเข้าใจเรื่องรูปนามอาศัยความเข้าใจเรื่องอายตนะต่างๆอาศัยความเข้าใจในเรื่องของ ความรู้สึกความจำการปรุงแต่งนี่แหละที่มันปรุงเป็นขณะที่มันทำงานของมัน นี่แหละไอ้ตรงนี้นะเราก็
เจ้าค่ะ
จะเอามาให้เป็นประโยชน์สำหรับเราในการที่จะ สวนกับ รูปนามให้เราไม่ทุกข์ ให้เราไม่ทุกข์ในเชิงที่เราอยู่แบบโลกโลกนี้นะ
เจ้าค่ะ
ไม่ทุกข์แบบ แบบเราอยู่ในโลกโลกนี้
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าไม่ทุกข์ในในระดับของโลกุตระมันก็อีกแบบหนึ่ง
เจ้าค่ะ
แต่สุดท้ายมันก็จะเป็นแบบนั้นแหละ
เจ้าค่ะ
อ้าว ก็วันนี้ เดี๋ยวมาสเตอร์ก็ น่าจะ คุย แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว ใครหรือว่าใครมีคำถามอะไรสักถามหนึ่งไหม
อืม
อ่าให้หนึ่งคน
อ่าอ่าเชิญค่ะใครอยากจะสื่อสารกับมาสเตอร์หนึ่งคนค่ะเชิญเจ้าค่ะหนึ่งหรือสองเจ้าค่ะหนึ่งเนาะ
หนึ่งคน อ่าหนึ่งหนึ่งคน
อ่าหนึ่งหนึ่งเจ้าค่ะ อ่ะเชิญค่ะใครอยากสื่อสารกับมาสเตอร์เชิญค่ะ